วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ พรรคพลังประชารัฐจะเป็นแกนนำ ในการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลครับ เขาก็จะหมุนเวียนกันไปนะครับของพรรคร่วมรัฐบาล สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ สิบห้า กรกฎาคมนี้ พรรคพลังประชารัฐเป็น เจ้าภาพใหญ่ ในการจัดเลี้ยงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่พรรคร่วมรัฐบาล จะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยง พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน แต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้อยู่ตรงที่ว่า ปรากฏว่าลุงป้อม นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ปฏิเสธ ที่จะไปร่วมงานเลี้ยงครั้งนี้ โดยบอกว่ามอบหมายให้ ประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ไปแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว นะครับ แล้วก็ยังพูดต่อไปอีกว่า ร้อยเอกธรรมนัสนะครับ ก็ รับผิดชอบอยู่แล้วเรื่องนี้ ตัวท่านเองตัวลุงป้อมเองปฏิเสธที่จะไปร่วมงานนี้ แน่นอนที่สุดครับคำปฏิเสธของลุงป้อม ตั้งแต่ปฏิเสธ ไม่พานักกีฬาโอลิมปิกของไทย ไปรับโอวาทจากนายกรัฐมนตรี ที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาและมอบหมายให้เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกไปแทน ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ว่าทำไมลุงป้อมในฐานะเป็นประธานกรรมการโอลิมปิกไม่ไปเอง คราวนี้ นะครับเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐพรรคที่ลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรค เป็นเจ้าภาพแต่ลุงป้อมปฏิเสธที่จะไปร่วมงานเลี้ยง คำปฏิเสธที่จะร่วมงานเลี้ยงเท่ากับปฏิเสธที่จะพบกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินใช่หรือไม่ ทำไม ท่านจึง พบกับนายกเศรษฐาไม่ได้ เพราะอะไรอย่างไร มีอะไรที่ยังคาใจท่านอยู่หรือไม่ คำพูดของ อดีตนายก ทักษิณชินวัตร ที่พูดถึงคนในป่า ซึ่งคนทั้งประเทศก็รู้ว่าคือ คนที่บ้านป่าเป็นใครอย่างไรนั้น ยังกระทบกระเทือนจิตใจลุงป้อมอยู่หรือไม่อย่างไร หรือ งานนี้ ลุงป้อมไม่อยากจะไปเผชิญหน้า เพื่อให้เป็นประเด็นขยายความออกไปอีกแต่การที่ท่านปฏิเสธไม่ไปร่วมงานเลี้ยง เชื่อว่าอันนี้ยิ่งเป็นประเด็นเพิ่มขึ้น ซึ่งชี้ให้เห็นว่า ถึงแม้พลังประชารัฐจะอยู่ร่วมรัฐบาล ต่อไป แต่ ความไว้เนื้อเชื่อใจความสบายใจในการอยู่ร่วมรัฐบาลของคนที่เป็นหัวหน้าพรรค นะครับกับ พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั้นคงไม่ปกติแน่นอน